สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะผมพาคุณผู้ชมมาพบกับสินค้าตัวใหม่ที่เราเพิ่งเปิดตัวกันไปจากงานสถาปนิกเมื่อกลางปีที่ผ่านมาค่ะ และตอนนี้เราอยู่ที่นี่ค่ะที่ตึก Sonic Vision ค่ะ ที่ตึก Sonic Vision แห่งนี้นะคะ เป็นตึกออฟฟิศที่ได้รับรางวัลการออกแบบสถาปัตยกรรมจากอาสาและ A plus Award ค่ะ โดยเป็นการออกแบบสไตล์โมเดิร์น กันสาดพับเก็บได้แขนยื่น Full Cassette นวัตกรรมใหม่ของกันสาดที่มีความเรียบหรู สามารถพับเก็บเข้ากล่องได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แนบสนิทกับตัวบ้านและอาคาร จึงถูกเลือกใช้ติดตั้งที่ตึกแห่งนี้ค่ะ ด้วยกลไกแขนกันสาดที่แข็งแรง มาพร้อมกับไฟส่องสว่าง แอล อี ดี Lighting ให้แสงสว่างในเวลากลางคืน และสะดวกสบายด้วยระบบมอเตอร์รีโมทสำหรับการเปิดปิดกันสาดและไฟ แอล อี ดี ค่ะ และนี่ค่ะกันสาด Full Cassette พร้อมไฟ แอล อี ดี ซึ่งสามารถเก็บเข้ากล่องแนบสนิทไปกับตัวอาคารค่ะ กันสาดชุดนี้นะคะมีขนาดความกว้างที่ สี่ เมตร ยื่น สองเมตรห้าสิบเซนติเมตรค่ะ โครงสร้างจะเป็นอลูมิเนียมอย่างหนาพ่นเคลือบสีดำด้วยระบบ Powder Coat นะคะ ช่วยป้องกันรอยขีดข่วนและดูเรียบหรูค่ะ ส่วนผ้าใบจะสามารถใช้เป็นผ้าใบอะคริลิก ซึ่งมีสีสันให้เลือกมากกว่า ยี่สิบ สี เพื่อให้เข้ากับสถานที่ของคุณผู้ชมได้อย่างไม่มีขีดจำกัด อีกทั้งยังมีคุณสมบัติป้องกัน ยู วี และเชื้อราค่ะ สามารถกันแดดกันฝนได้อย่างมีประสิทธิภาพเลย การสร้างบรรยากาศนะคะให้กับตัวอาคารและสถานที่ของคุณผู้ชมนะคะ ให้สวยงามและโดดเด่น แต่ยังคงตอบโจทย์ในเรื่องของการกันแดดและกันฝนค่ะ กันสาดพับเก็บได้แบบ Full Cassette ซึ่งพับเก็บเข้ากล่องได้อย่างเรียบเนียนนะคะ สามารถเสริมสร้างภาพลักษณ์ของตัวอาคารให้สวยงามเรียบหรูได้อย่างดีทีเดียวค่ะ และสำหรับครั้งหน้านะคะ บุ๋มและ sangthongcreation จะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมชมตัวอย่างงานสวยๆที่ไหนกันนั้นนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรากันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ